สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจารุวรรณ ถิ่นเมาลีสวัสดีค่ะวันนี้นะคะว่าเราจะไปรีวิวห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่เราใช้การเรียนการสอนวิชาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้นะคะแล้วนะคะเราก็จะเดินแล้วเดินนะคะเราจะเดินเข้ามาจากอันนี้นะคะ ตึก นี่เรียกว่าตึก3นะคะ ตึก EDS นะ เราก็เข้ามานะคะเดินนี้เราก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงมานะคะ เราก็จะมาเจอ ห้องตรงนี้ทางซ้ายมือ ดูไว้นะคะ3-107ก็คือตึก3ห้อง107ห้องชั้นล่างนะคะ ชั้น1เข้าไปนะคะเราว่าเราเข้าห้องกันเลยดีกว่าค่ะ แรกนะคะที่อย่างอื่นที่เราต้องทำก็คือ1เปิดปิดไฟนะคะแล้วก็เปิดแอร์ตอนนี้รีโมทแอร์ไม่อยู่แต่เราก็ต้องเปิดทุกครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าเดินมาเรื่อยๆก็ตรงนี้ ก็จะเป็นคอม ที่จะใช้สำหรับการเรียนนะคะห้องนี้มาแล้วก็นี่มีเก้าอี้ แบบว่า เอาไว้นั่งเรียนนะคะนี่นั่งเรียน กำลัง เล่นเกมนะคะเกมในไว้แปดสำหรับคอมนะคะเพื่อขอดูคอมเลยนะนี่นะคะคอมเราแรงมากเลยนะเราสามารถกดดูอะไรก็ได้นะคะเนี่ยกดดู YouTube หน่อย เอ้าพี่กินพี่ผิดนะคะนี่ นะคะนี่มี YouTube ด้วยคอมเราแรงมากค่ะเหมาะสำหรับการเรียนรู้แบบไวนะคะดู ต่อไปนะคะเราก็ จะไปดู ห้องข้างหน้านะคะว่าห้องชั้นเรียนมีอะไรบ้างนี่นะคะห้องข้างหน้าเราก็มี ทีวี smart นะคะ ปกตินี่สามารถ touch screen ได้แต่ว่าอาจารย์น่าจะเชื่อมของคอมไว้ก็เลย touch screen ไม่ค่อยได้นะคะข้างหลังนี้ก็จะเป็น สายต่างๆนะคะพวก สายแรงสายที่เชื่อมต่อกับ ทีวี smart นะคะทีวีเพื่อใช้ได้นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะก็จะเป็น โต๊ะคอมอาจารย์นะคะนี่ เพื่อนจ๋าก็กำลังจะมาถ่าย รูปต่างๆนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็น รีโมทของจอโปรเจคเตอร์นะคะสามารถกด เปิดปิดได้อันนี้ก็จะเป็นจอโปรเจคเตอร์นะคะที่เชื่อมกันเอาไว้เปิดในการตอนเรียนนะคะ แล้วถัดมา ตรงนี้นะคะก็จะเป็น คอมพิวเตอร์ของอาจารย์นะคะ อันนี้อาจารย์เขาน่าจะเชื่อมไว้อยู่แล้วก็ มีไมค์นะคะสำหรับอาจารย์พูดโลโลโล นี่อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะคะต่างๆของห้องเรียนอันนี้เป็นห้องเรียนอัจฉริยะนะคะเนี่ย แล้วก็นี่นะคะตามเวลาเราเข้ามานะคะทำตาม สามารถทำตามอันนี้ได้เลยนะคะเนี่ย ตามคู่มือ อันนี้ก็จะเป็น ที่คุมเครื่องเสียงต่างๆในห้องนะคะก็จะเป็น ลำโพง ไฟพวกของคอมนะคะต่างๆที่อยู่ในนี้สามารถทำตามนี้ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย ในตามคู่มือของห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต่างๆนะคะ ควบคุมแอร์ควบคุม อะไรนะคะนี่ อันนี้จริงๆไม่ได้มีแค่จอโปรเจคเตอร์นะคะมีนี่ด้วย นี่จะเปิดยังไงดีนะ มีกระดานข้างหลังสำหรับเรียน แต่ส่วนมากเราไม่ใช้นะคะ เราใช้แต่จอโปรเจคเตอร์อย่างเดียว ค่ะนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่า คือเนี่ยถามจริงว่าห้องนี้ใช้การเรียนการสอนนะคะ อยากให้ทุกคน เคารพกฎ ของห้องเลยนะคะ เข้ามา เปิดคอม เลิกเรียนแล้วก็ปิดคอม ปิดไฟ ปิดแอร์ ปิดทุกอย่างในห้องนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็รักษาความสะอาดด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ